สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้องกิน ตำแตงสะไบนางเพีย กับ ไก่ย่างสุกบ่บุละ <laughs> ย่างแบบเร่งด่วน หิวแห้งหลาย อายออกห่วยๆเลย ตำแตง <coughs> สดเอาเนาะตำแตงแซ่บ คุยบ่ได้มันบ่ติดมือ อืม ผักชีงามงามเหลือแค่นี้แหละจ้ะ กินหมดละกินกับก้อยหอยหมด อืม ปุดปุดดีพี่น้อง ฟังเสียงรถจากความกรอบ ไก่ย่างเขาสวนเกรงจ้ะ เห็นซอย <coughs> เห็นซอยกะหล่ำที่เราอยากกินลูกชิ้น ยืนกินหน้าโรงหนังเนาะ อืม พริกแห้งนี่ <coughs> เผ็ดสะใจดีเหลือเกิน อำพาลาจากเราจะพี่น้องจะคำกันนะเหลือน้อยหนึ่ง นัว ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ซับสไครต์ครับพี่น้องครับคลิปนี้ไว้แค่นี้พอกันจิมนาสวัสดีจ้าบายบาย